จะเจ้าฝึกเทคนิคร่างมายาระดับแรกสำเร็จแล้วอย่างนั้นหรอ มันเป็นไปได้ยังไงกัน เวลาเพิ่งจะผ่านไปเพียงไม่กี่วันเท่านั้นเอง หืมหรือว่ากู่หงอี้สามารถก้าวหน้าในเทคนิคร่างมายาได้อย่างรวดเร็วก็เพราะเลือกเรียนกับโจหยวนอย่างนั้นหรอ เขาฝึกฝนระดับแรกของเทคนิคนี้ได้เร็วเกินไปแล้ว ข้าได้บอกแก่เจ้าไปแล้วว่าให้พวกเจ้าเข้ามาพร้อมกัน แต่เจ้าก็ยังดึงดันที่จะมาสู้กับข้าเพียงคนเดียว นะนี่มันไม่ดีแล้วบ้าเอ้ย ข้าต้องรีบถอยจากมันไปให้เร็วที่สุด เหิมคิดจะถอยในเวลานี้อย่างนั้นหรอ มันสายเกินไปแล้ว ทำไมมันถึงเร็วขนาดนี้ อะอะไรของมัน เอื้อ บ้าเอ๋ยแกนะใส่หัวไปเลย อะอะไรกันร่างของจูเฟิงกำลังถูกโจหยวนอาจจนยับเยินนี่มันทรหดเกินไปแล้ว นี่ไอ้บ้าเอ๋ยพวกเจ้ามัวยืนเออระเหยอะไรกันอยู่รีบเข้ามาช่วยข้าแล้วก็เล่นงานมันซะ น่าเกลียดเกินไปแล้วเอาละพวกเราทุกคนบุกไปพร้อมกันเลย เหิม ฮือฮ่าฮ่า ฮ่า ฮ่า ในขณะนั้นโจหยวนดูราวกับเป็นเงาของภูตพายขณะที่เขาพุ่งเข้าสู่กลุ่มสิบนับสิบคน สนามรบก็เต็มไปด้วยความโกลาหลแม้ว่าศิษย์เหล่านั้นจะมีพลังที่แข็งแกร่งพอตัวแต่พวกเขากลับไม่สามารถแตะต้องชายเสื้อของโจหยวนได้เลย ภาพที่เห็นราวกับเสือกำลังอาละวาดฝ่าฝูงกวางอันอ่อนแอ เพียงเวลาไม่ถึงยี่สิบนาที โอ้โหแม้แต่ข้ายังทำไม่ได้อย่างที่โจหยวนทำเลยในกลุ่มของพวกนั้นยังมีศิษย์ชั้นหนึ่งอีกสองคนที่มีพลังระดับต้นกำเนิดขั้นที่สามหลังจากวันนี้ศิษย์น้องโจหยวนจะต้องมีที่ยืนใน หนึ่งในสิบสุดยอดศิษย์แห่งเทือกเขารอบนอกอย่างแน่นอน ไม่น่าเชื่อเลยว่าเจ้าหมอนี่ก็ดูหล่อใช้ได้เหมือนกันนะเนี่ย โจหยวนครั้งนี้พวกเรายอมแพ้แต่เจ้าอย่าเพิ่งดีใจไป เจ้าจักไม่มีวันได้อยู่อย่างสงบสุขเป็นแน่หลังจากล่วงเกินพี่ชายของข้าไป ข้าคิดว่าคำพูดนี้ควรเป็นข้ามากกว่านะที่พูดนะ ตั้งแต่วันนี้ข้าจะเริ่มสอนเทคนิคร่างมายา ส่วนประสิทธิภาพของข้าเจ้าก็ลองดูจากกู่หงอี้เป็นตัวอย่างได้ ส่วนค่าตอบแทน จูเฟิงคิดห้าหยกต้นกำเนิดต่อวัน ของข้าจะถูกกว่านั้นหน่อย เอาเป็นสามหยกต้นกำเนิดต่อวันก็แล้วกัน และข้าขอรับประกันว่าทุกคนที่เรียนกับข้าจะสามารถบรรลุระดับแรกของเทคนิคนี้ภายในหนึ่งเดือน โจหยวนคนเราควรเผื่อทางถอยเอาไว้บ้าง หากเจ้าคิดจะสอนเทคนิคร่างมายาจริงๆ พี่ชายของข้าย่อมไม่ปล่อยเจ้าไว้แน่ แล้วพวกเจ้าเคยเผื่อทางถอยให้ข้าหรือไม่ ตอนที่ร่วมมือกับพวกอาจารย์เพื่อขัดขวางข้ามิให้ข้าร่ำเรียนเทคนิคต้นกำเนิดนั่น ฮือ เจ้านี่มันดื้อด้านจริงๆ คอยรอดูเถอะว่าพี่ชายของข้าจะลงโทษเจ้าอย่างไร พวกเรากลับ นี่เสี่ยวหยวนเจ้าคิดจะสอนเทคนิคร่างมายาให้ศิษย์คนอื่นๆจริงๆอย่างนั้นหรอ อืม ว่าแต่เจ้าสนใจจะช่วยข้าในเรื่องนี้ไหม อ่า เจ้าถามได้ถูกคนแล้วละ ข้านะเหมาะสำหรับงานนี้สุดๆไปเลยละเสี่ยวหยวน เรื่องแบบนี้เป็นความถนัดของข้า ข้าจะช่วยเจ้ากระจายข่าวเรื่องนี้ก่อน โดยเฉพาะเราศิษย์ที่กำลังเรียนเทคนิคร่างมายา ข้ามั่นใจว่าศิษย์มากมายจะต้องสนใจการรับประกันของเจ้าว่าจะสามารถบรรลุระดับแรกได้ภายในหนึ่งเดือนแน่ๆ ถ้าเราบวกข้อมูลว่าเจ้าฝึกฝนสำเร็จแล้วและให้บุคคลที่มีชื่อเสียงอย่างกูหงอี้รับรอง ตราบใดที่เราดำเนินแผนไปทีละขั้น ข้ากล้าพูดได้เลยว่าในที่สุดจะไม่มีใครไปกับจู่เย่วแม้แต่คนเดียว ดูเหมือนว่าเจ้าจะมั่นใจมาก งั้นข้าจะปล่อยเรื่องนี้ให้เจ้าเป็นคนจัดการ สะเสี่ยวหยวนเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนสิข้ายังพูดไม่จบเลย หลังจากตกลงกันแล้วเสี่ยวซิวและสหายคนอื่นๆของโจหยวนก็จะได้เรียนกับเขาฟรี ทุกคนก็ต่างดีใจ แต่พวกเขาก็เตือนโจหยวนว่าจูเย่วอาจจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆ เสี่ยวชิวและเฉินว่านจินช่วยกันวางแผนรายละเอียดบางอย่างก่อนจะจากไป ดวงตาของพวกเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ชัดเจนว่าพวกเขาสามารถจินตนาการได้แล้วว่าข่าวการสอนเทคนิคร่างมายาของโจหยวนจะแพร่กระจายออกไปทั่วทั้งเทือกเขารอบนอกและสร้างผลกระทบมากเพียงใด โจหยวนคิดว่าหากจูเย่วสูญเสียเหตุผลจนถึงขั้นลงมือกับเขาโดยตรง เขาก็คงไม่มีความลังเลที่จะขังจูเย่วไว้กับทุนทุน ข้าไม่เคยคาดคิดเลยว่าเจ้าจะทำได้ถึงเพียงนี้ ความทะเยอทะยานของเจ้าช่างไม่ใช่เล่นๆเลย เจ้าจะสอนแค่ระดับแรกของเทคนิคร่างมายาเท่านั้นเองหรือ ดูเหมือนว่าเจ้าจะยอมรับโดยไม่ต้องพูดอะไร งั้นเจ้าสอนข้าจนถึงระดับสองเลยก็แล้วกัน อ่ะเออ คือว่าส่วนที่เหลือมันยากเกินไป ข้าคงช่วยอะไรไม่ได้มาก เจ้าต้องพึ่งตัวเองแล้วละ แบบนี้สมเหตุสมผลใช่ไหม เหิมสมเหตุสมผลอย่างนั้นหรอ คิดจะใช้เหตุผลกับผู้หญิงอย่างนั้นหรอ เจ้านี่โง่เกินไปแล้วหรือเปล่า โจหยวนบรรพบุรุษของข้าคือเจ้าสำนักของยอดเขาหงหยาของนิกายชางเสวียน เจ้าคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นถ้าข้าไปบอกว่าข้าถูกเจ้ารังแกนะ บ้าเอ๋ยพื้นเพของนางไม่ธรรมดาเลยจริงๆ <coughs> ถ้าอย่างนั้นข้าขอถามหน่อยได้ไหมว่าข้าจะได้รับค่าตอบแทนเป็นอะไรและจำนวนเท่าไหร่ เอิมเจ้าจักได้รับความประทับใจที่ดีขึ้นจากข้ากู่หงอี้ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ลำธารในภูเขาแพร่กระจายออกไปอย่างรวดเร็วราวกับติดปีก ทำให้เทือกเขารอบนอกทั้งหมดยุ่งเหยิงไปด้วยความตื่นเต้น อย่างไรก็ตามส่วนใหญ่ยังคงสงสัยเพราะไม่มีใครยอมรับได้ว่าศิษย์แห่งเทือกเขารอบนอกคนหนึ่งจะเหนือกว่าพวกเขาขนาดนี้ เพราะมันจะยิ่งทำให้พวกเขารู้สึกละอายตัวเองที่ด้อยกว่า หอคัมภีร์เร้นลับ ข้ารู้ว่าพวกเจ้าทุกคนคงได้ยินข่าวลือกันแล้ว หากใครอยากไปก็เชิญไปดูได้ตามสบาย โจหยวนอาจพูดจาดีแต่เขาก็ควรระวังอย่ารับภาระมากเกินไป แม้ว่าเขาจะสามารถบรรลุระดับแรกของเทคนิคร่างมายาได้ภายในหนึ่งเดือน แต่นั่นมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะช่วยให้คนอื่นทำได้เช่นกัน แต่ศิษย์น้องหงอี้ถูกกล่าวว่าปลดล็อกจุดชีพจรไปแล้วกว่า ยี่สิบ จุด กู่หงอี้มีพรสวรรค์ที่น่าทึ่งและบรรพบุรุษของนางก็เป็นเจ้าสำนักของยอดเขาหงหยา เป็นธรรมดาที่เขาจะมอบสมบัติวิเศษบางอย่างให้แก่นางเพื่อช่วยในการฝึกฝนเทคนิคร่างมายา จริงๆแล้วข้าคิดว่าเหตุผลที่โจหยวนก้าวหน้าเร็วขนาดนี้อาจจะเป็นเพราะเขาได้รับอานิสงส์จากกู่หงอี้ ใช่ข้าก็คิดว่าอย่างนั้นนะ ต่อให้เขามีพรสวรรค์มากแค่ไหนเขาก็คงจะต้องยืมสมบัติบางอย่างจากกู่หงอี้อย่างแน่นอน ฮือโจหยวนช่างโง่เขลาและหยิ่งผยองที่กล้าประกาศเช่นนั้น หากเขาสามารถทำได้จริงก็ไม่เป็นไร แต่ถ้าเขาทำไม่ได้ข้าก็คงไม่มีทางเลือกคนอื่นนอกจากจะแจ้งเรื่องนี้ต่อหอบังคับใช้กฎ เมื่อถึงตอนนั้นโจหยวนคงจะถูกขับไล่ออกจากเทือกเขารอบนอกอย่างแน่นอน ฮ่าฮ่าฮ่า เสี่ยวหยวนจูเย่วได้ประกาศแล้วว่าหากเจ้าทำตามที่พูดไว้ไม่ได้ เขาจะนำเรื่องนี้ไปรายงานต่อหอบังคับใช้กฎ และทำให้เจ้าถูกตัดสินโทษ ปล่อยให้เขาทำตามที่เขาต้องการไปเถอะ ฮ่าฮ่าฮ่า ศิษย์น้องโจหยวน พวกเรามาที่นี่เพราะพวกเราจะมาให้กำลังใจเจ้านะ นี่พี่ใหญ่เสี่ยวชิว นี่มันจะได้ผลจริงๆอย่างนั้นหรอ ข้ารู้สึกเหมือนพวกเรากลายเป็นตัวตลกเลยในตอนนี้ ข้าคิดว่ามันน่าจะได้ผลนะ หาพี่ใหญ่เสี่ยวซิวท่านนี่ช่างใจดีเกินไปแล้ว มีคนจับตามองมากมายขนาดนี้ ข้าหวังว่าศิษย์พี่หยวนจะทำได้อย่างที่พูดไว้ไม่อย่างนั้น เขาอาจจะแบกรับผลที่ตามมาไม่ไหวอย่างแน่นอน เอาละในเมื่อทุกคนมาพร้อมกันแล้ว งั้นพวกเราก็มาเริ่มกันเถอะ บริเวณลำธารในภูเขา หืม กู่หงอี้ บอกความจริงกับข้ามาหงอี้ เขาสามารถฝึกฝนเทคนิคร่างมายาระดับแรกได้อย่างไรรวดเร็วขนาดนี้ เพราะเขาได้รับสมบัติวิเศษบางอย่างจากบรรพบุรุษของเจ้าใช่หรือเปล่า หานซิวซุย หืม เจ้าเชื่อข่าวลือพวกนั้นอย่างนั้นหรอ หืม ก็ข่าวลือพวกนั้นยังดูน่าเชื่อถือกว่าทางเลือกอื่นๆเสียอีก หงอี้เจ้ายังไม่เข้าใจเจตนาของเขาอีกอย่างนั้นหรอ หาเจ้านะ รอดูไปเถอะ อีกไม่นานเจ้าก็จะได้รู้คำตอบเอง หงอี้เจ้าสนิทสนมกับเจ้าหยวนมากขนาดนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ข้าได้ยินมาว่าลู่เฟิงรู้สึกไม่สบายใจมากเพราะเรื่องนี้ แล้วเรื่องนี้มันเกี่ยวอะไรกับลู่เฟิงกัน เจ้าบอกเขาไปเลยว่าเพื่อผลประโยชน์ของเขาเองอย่ามายุ่งเรื่องนี้ไม่อย่างนั้นก็อย่าหาว่าข้าไม่เกรงใจ ฮ่าฮ่าฮ่าข้าแค่เป็นผู้ส่งสารเท่านั้น อย่ามาลงกับข้าเลย ศิษย์น้องโจหยวนพวกเราต้องทำอย่างไรต่อไป ทุกคนเริ่มไหลเวียนพลังตามเทคนิคร่างมายาได้เลย ข้าจะส่งสัมผัสของข้าเข้าไปในร่างกายของพวกเจ้าผ่านปลายพู่กันนี้ เมื่อถึงเวลาพวกเจ้าเพียงแค่ปล่อยการควบคุมพลังต้นกำเนิดของตนเอง และปล่อยให้ข้านำทางพลังนั้นเอง พี่เสี่ยวซิวเขาสามารถทำได้จริงๆหรือ ถ้าเขาไม่รู้ว่ากำลังทำอะไรอยู่ แล้วทำให้พลังต้นกำเนิดของเราสูญเสียการควบคุมจนทำลายเส้นชีพจรของพวกเราล่ะ นี่ใจเย็นๆนะทุกคน ศิษย์น้องโจหยวนไม่ใช่คนบุ่มบ่ามอะไร เขาเข้าใจถึงความสำคัญของเรื่องนี้ดี เวลาก็ผ่านไปตั้งหนึ่งชั่วโมงแล้ว เขาหมดหนทางแล้วหรือยัง ในเมื่อเจ้าไม่เคยฝึกฝนเทคนิคร่างมายามาก่อน จะพูดให้มันน้อยลงหน่อยจะได้ไหม การรับรู้ถึงจุดชีพจรมันไม่ใช่เรื่องง่าย แถมเขากำลังทำให้คนเป็นสิบสิบคนพร้อมกันอีกด้วย ฮือ งั้นข้าก็จะรอดูว่าเขาจะเล่นละครแบบนี้ไปได้นานขนาดไหน เอาละปล่อยการควบคุมของพวกเจ้าออกซะ นะนี่มัน ฮ่าฮ่าฮ่ามันถูกปลดล็อกแล้ว จุดชีพจรปรากฏออกมาแล้ว ของข้าก็ด้วย มันถูกปลดล็อกในพริบตาเลย ศิษย์น้องเจ้าหยวน เจ้านี่สุดยอดเกินไปแล้วจริงๆ หลังจากที่ข้าทดลองก่อนหน้านี้ ข้าพบว่าความสามารถของข้ามีขีดจำกัด ดังนั้นข้าตัดสินใจในการจำกัดจำนวนคนสูงสุดไว้ที่หนึ่งร้อยคน และจะไม่รับใครเพิ่มอีกเมื่อครบจำนวนนี้ ข้า ข้า ข้าขอลงทะเบียน ข้าสนใจเป็นอย่างมาก ข้าด้วย ข้าด้วย พี่ใหญ่ช่วยจองที่ให้ข้าด้วยได้ไหม เอิมนี่หงอี้ในเมื่อเจ้าสนิทกับโจหยวน งั้นเจ้าช่วยถามหาที่ว่างให้กับข้าหน่อยได้หรือเปล่า เฮ้เฮ้หลบไป ข้ามาก่อนนะ ข้าต้องได้ก่อนเซ หืม เจ้าหมอนี่จู่ๆเขาก็กลายเป็นคนดังในพริบตาเลย โอ้พระเจ้าข่าวนั้นมันเป็นเรื่องจริงอย่างนั้นหรอ เพียงแค่เวลาครึ่งวันข่าวความสำเร็จของโจหยวนในการช่วยศิษย์นับสิบคนปลดล็อกจุดชีพจรได้พร้อมกันก็แพร่กระจายออกไปทั่วเทือกเขาอื่นๆ ด้วยเหตุนี้เหล่าศิษย์จำนวนมากที่กำลังฝึกฝนเทคนิคร่างมายาต่างพากันแตกตื่นไม่หยุด นี่เกิดอะไรขึ้นกัน ทำไมพวกเจ้าถึงเสียงดังกันนัก โจหยวน โจหยวนเขาช่วยศิษย์นับสิบคนปลดล็อกจุดชีพจรได้พร้อมกัน หาอะไรนะ เขาทำสำเร็จจริงๆอย่างนั้นหรอ เฮ้อ ไอ้เจ้าเด็กนั่นมันคงหาคนมาแสดงละครหลอกลวงเท่านั้นแหละ ข้าได้ยินมาว่าโจหยวนกำหนดจำนวนคนไว้ที่หนึ่งร้อยคนเท่านั้น หากเต็มแล้วเขาก็จะไม่รับใครเพิ่มอีก ไอ้ยาจู่ๆข้าก็รู้สึกปวดท้องกระทันหัน ข้าคงขอตัวไปเข้าห้องน้ำก่อนละ อ่าข้าเองก็รู้สึกปวดหัวปวดท้องไม่สบายขึ้นมากระทันหัน อาจจะเป็นอาการบาดเจ็บภายในจากการประลองเมื่อวานอย่างแน่นอน ข้าขอตัวก่อนละ ทุกคนไปกันหมดเลย พี่ใหญ่พวกเราจะทำไงกันดี เฮ้ย โจหยวนในเมื่อเจ้ากล้าตัดทางทำมาหากินของข้า ก็อย่าหาว่าข้าใจร้ายก็แล้วกัน เฮ้เฮ้นี่นี่อย่าผลักกัน เอาละในเมื่อไม่มีใครยอมกัน งั้นเราก็จะประมูลสิบที่นั่งสุดท้ายแทน ที่นั่งจะตกเป็นของผู้ที่เสนอราคาสูงที่สุด เริ่มประมูลที่สามหยกต้นกำเนิดต่อวัน ค่าประมูลที่สี่หยกต้นกำเนิด ค่าประมูลที่ห้าหยกต้นกำเนิด อ่า ค่าประมูลที่หกหยกต้นกำเนิด เสี่ยวหยวนทุกอย่างเรียบร้อยดี นี่คือค่าธรรมเนียมของวันพรุ่งนี้ รวมแล้วกว่าสามร้อยหยกต้นกำเนิด ขอโทษที่ทำให้พวกเจ้าต้องลำบากแล้ว อย่าปฏิเสธน้ำใจเล็กๆน้อยๆนี้เลย พวกเจ้าก็น่าจะรู้ว่ามันไม่ได้มีความหมายอะไรมากมายสำหรับข้า ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป็นต้นไปพวกเจ้าก็ควรมาที่นี่ด้วยนะ ข้าจะช่วยพวกเจ้าฝึกฝนเทคนิคร่างมายาเอง ตอนนี้ข้ามีเงินแล้ว ข้าจะได้กินอาหารทุกมื้อที่หอร้อยกิน หืมอะไรนะ พวกเขากำลังทำอะไรอยู่ที่นี่กัน หืมนั่นมันอักขระต้นกำเนิดนี่นะ แล้วชายชราผู้นี้เป็นใครกัน สองคนนั้นกำลังประลองอักขระต้นกำเนิดกันอยู่อย่างนั้นหรอ นี่ท่านผู้เฒ่าท่านโจมตีมานานขนาดนี้แล้วยังไม่มีความคืบหน้าอะไรเลย ท่านยังจะดื้อรั้นอยู่อีกอย่างนั้นหรอ นี่นางหนูอย่าหยิ่งผยองเกินไปนะ ข้าเพียงแค่ยั้งมือไว้เพราะเจ้ายังอ่อนวัยก็เท่านั้น นี่ท่านผู้เฒ่าช่องว่างระหว่างเรามีเพียงแค่การบ่มเพาะจิตวิญญาณ ซึ่งเป็นเพราะอายุของท่านได้เปรียบเท่านั้น แต่หากเทียบกันแค่ความเชี่ยวชาญและรากฐานของอักขระต้นกำเนิด ข้าเกรงว่าท่านอาจจะเอาชนะข้าไม่ได้เลย นี่เจ้าอย่าคิดจะพูดอะไรมั่วๆก็เพราะว่าเจ้าดูดีกว่าข้า ตอนที่ข้าเรียนรู้อักขระต้นกำเนิดเจ้ายังไม่เกิดด้วยซ้ำ ท่านฝึกฝนมานานขนาดนี้แต่ยังเอาชนะข้าไม่ได้ ข้าคงพูดได้แค่ว่าท่านยังต้องพัฒนาอีกมาก ฮ่าฮ่าฮ่าสมกับเป็นพี่เหย่าเหย่าเลย และทันใดนั้นชายชราก็ได้จ้องมองมาที่โจหยวน หืมชายชราคนนี้ดูไม่ธรรมดาเลย <coughs> นี่ท่านผู้เฒ่าท่านจะอวดพลังมากน้อยสักเพียงไหนของท่านก็ได้แต่ท่านต้องเอาชนะข้าให้ได้ก่อน นี่แม่หนูเจ้าไม่รู้ด้วยซ้ำว่าข้าเป็นใครเจ้ากล้าพูดจาแบบนี้กับข้าได้อย่างไรกัน ไม่รู้แล้วจะทำไมข้าไม่รู้แล้วก็ไม่สนใจด้วย เจ้าประหลาดแบบนี้เจ้ามาโผล่อยู่ในกลุ่มศิษย์เทือกเขารอบนอกได้อย่างไง ด้านความเชี่ยวชาญอักขระต้นกำเนิดของเจ้านั่นมันช่างน่าทึ่งมากเลยจริงๆดูเหมือนว่าเจ้าจะเคยเรียนรู้จากใครบางคนมาก่อนใช่ไหม ถ้าเจ้าสนใจข้าสามารถแนะนำเจ้าให้กับยอดเขาอักขระวิญญาณได้ไม่ละข้าไม่สนใจ ฮะก็ตามใจเจ้าเถอะยอดเขาอักขระวิญญาณของเรามีอักขระต้นกำเนิดโบราณมากมายและเต็มไปด้วยทรัพยากรอันอุดมสมบูรณ์หากวันใดวันหนึ่งเจ้าสนใจเข้าร่วมยอดเขาอักขระวิญญาณก็บอกข้าได้เสมอ ส่วนเจ้าเจ้าสร้างความวุ่นวายในเทือกเขารอบนอกไม่น้อยเลยในช่วงนี้ แต่การที่เจ้าสามารถช่วยผู้อื่นให้รับรู้ถึงจุดชีพจรได้นั้นก็เป็นข้อพิสูจน์ถึงความสามารถของเจ้าแล้วมีเพียงผู้ที่มีสัมผัสจิตวิญญาณที่เฉียบคมเท่านั้นที่จะสามารถทำแบบนั้นได้ พวกเจ้าทั้งสองคนไม่ธรรมดาเลยจริงๆ พี่เหยาเหยาชายชราคนนั้นเป็นใครกัน หา ไม่รู้สิข้ากำลังศึกษาศาสตร์อักขระต้นกำเนิดอยู่ที่นี่แล้วจู่ๆเขาก็โผล่มาแล้วบอกว่าอยากสอนข้า ข้าก็เลยบอกเขาไปว่าเขายังไม่เก่งพอที่จะเป็นอาจารย์ของข้าได้จากนั้นเขาก็โกรธและอยากจะแข่งขันอักขระต้นกำเนิดกับข้าแต่สุดท้ายเขาก็ไม่สามารถเอาชนะข้าได้ พี่เหยาเหยาช่างเด็ดขาดเสียจริงพี่เหยาเหยาท่านนี่มันทรราชตัวจริงเลยนะ พี่เหยาเหยาช่างเขาคนนั้นไปเถอะข้าจะพาท่านไปกินอาหารอร่อยๆที่หอร้อยกิน ตอนนี้พวกเรามีเงินแล้ววันนี้พวกเราจะไปกินกันให้เต็มที่เลยพี่เหยาเหยา บริเวณลำธารกลายเป็นสถานที่คึกคักอย่างมากในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาศิษย์กว่าร้อยคนจะมารวมตัวกันที่นี่ในเวลาที่กำหนดขณะที่ศิษย์คนอื่นๆจำนวนมากก็มาคอยสังเกตการณ์ โจหยวนจะใช้เวลาทุกวันช่วยเหล่าศิษย์ปลดล็อกจุดชีพจรของพวกเขา เขาสามารถช่วยให้แต่ละคนปลดล็อกจุดชีพจรได้วันละ หนึ่งถึงสอง จุดอย่างต่อเนื่อง เหล่าศิษย์ที่มาขอความช่วยเหลือต่างรู้สึกยินดีเป็นอย่างยิ่งกับความรวดเร็วของเขา สีหน้าของพวกเขาเต็มไปด้วยอารมณ์และความตื่นเต้นอยู่เสมอ สิ่งนี้ทำให้เหล่าศิษย์ที่ไม่ได้เข้ากลุ่มรู้สึกอิจฉาและเสียดายเป็นอย่างมาก บางคนจากชั้นเรียนของจูเย่วเริ่มถอนตัวออกมา พวกเขาเริ่มเก็บสะสมหยกต้นกำเนิด ขณะที่รอให้โจหยวนเปิดรับศิษย์รุ่นใหม่เข้ามาเรียน จำนวนศิษย์ที่อยู่กับจูเย่วค่อยๆลดลงเรื่อยๆ ตอนนี้เหลือเพียงไม่กี่คน และเป็นภาพที่น่าสมเพชเป็นอย่างมาก เหล่าอาจารย์จากศิษย์ยอดเขาภายในต่างรู้สึกตกใจกับสถานการณ์นี้ ผลก็คือพวกเขาเริ่มกล่าวชื่นชมโจหยวนเป็นระยะระยะระหว่างการบรรยาย และหวังว่าข่าวนี้จะไปถึงหูของโจหยวนและเป็นสัญญาณแห่งความปรารถนาดี พวกเขาเข้าใจดีว่าการตัดสินใจก่อนหน้านี้เป็นเรื่องที่โง่เขลา และโจหยวนไม่ใช่คนที่ควรถูกยั่วยุ พี่ใหญ่พวกเราอยู่แบบนี้ต่อไปไม่ได้แล้ว ไม่อย่างนั้นพวกเราจะหาโยกต้นกำเนิดไม่ได้อีกต่อไป ศิษย์จากเทือกเขารอบนอกธรรมดาธรรมดาคิดว่าพวกเขาจะเหยียบข้าให้อยู่ใต้เท้าได้อย่างนั้นหรือ ดูเหมือนว่าข้าต้องสั่งสอนให้เขารู้จักเคารพผู้อาวุโสบ้างแล้ว ลุงเฉินข้าหวังว่าท่านจะกรุณารับหยกต้นกำเนิด สองพัน ชิ้นนี้ไว้ด้วยเถิด โหโห เจ้าช่างเป็นคนที่เข้าใจวิธีการใช้ชีวิตได้ดีที่สุดจริงๆ เด็กใหม่เหล่านี้เต็มไปด้วยพลังแห่งความวัยหนุ่มสาวและยังไม่เข้าใจถึงความสำคัญของกฎระเบียบ บางคนได้รับผลประโยชน์มากมายโดยไม่คาดคิด แต่กลับไม่รู้ว่าควรถวายของเพื่อแสดงถึงความเคารพ เจ้าคิดจะทำอะไร แม้ว่าเด็กคนนั้นจะหยิ่งผยอง แต่เขาก็ไม่ได้ละเมิดกฎของนิกายใดๆ อาจารย์เฉินไม่ต้องมากมายอะไรขนาดนั้น เจ้าเด็กคนนั้นไม่ได้คุยโวโอ้อวดหลอกหลอว่าเขาเก่งเรื่องเทคนิคร่างมายานะ ข้าไม่จำเป็นต้องแข่งขันกับเขาในด้านอื่นๆ ข้าจะประลองกับเขาในเทคนิคร่างเงามายาเท่านั้น ใครที่เหนือกว่าย่อมเป็นอาจารย์ที่ดีกว่า ท่านคิดว่าอย่างไรลุงเฉิน การแข่งขันที่อ้างอิงจากเทคนิคร่างมายาเพียงอย่างเดียวอย่างนั้นหรือ เจ้าช่างเจ้าเล่ห์จริงๆ ก็ได้ตามใจเจ้าเถอะ ข้าจะกระจายข่าวออกไปว่าพวกเจ้าทั้งสองจะต้องประลองเทคนิคร่างมายาในอีกห้าวันข้างหน้า และผู้ใดที่ชนะจะได้เป็นอาจารย์เพียงคนเดียวของเทคนิคร่างมายาในเทือกเขารอบนอก โอ้โจหยวนหนอโจหยวน ถ้าเจ้าต้องการจะสู้ล่ะก็ ข้ามีวิธีจัดการกับเจ้ามากมาย ข่าวที่โจหยวนและจูเย่วจะประลองกันด้วยเทคนิคต้นกำเนิดเพื่อตัดสินว่าใครสมควรครอบครองสิทธิ์ในการเป็นอาจารย์สอนเทคนิคร่างมายาแพร่กระจายออกไปทั่วเทือกเขารอบนอกอย่างรวดเร็ว นี่มันไร้ยางอายเกินไปแล้ว การที่มีระดับสูงกว่าในเทคนิคร่างมายา ไม่ได้หมายความว่าเขาจะเป็นอาจารย์ที่ดีกว่าสักหน่อย จูเย่วจงใจมาหาเรื่องชัดๆ ใช่ใช่โจหยวนสามารถฝึกให้พวกเราบรรลุระดับแรกได้ภายในหนึ่งเดือน แล้วเจ้าจูเย่วนั่นทำได้อย่างนั้นหรือ เจ้าจูเย่วนั่นมันมากเกินไปแล้ว ทำไมเราต้องให้เขามากำหนดว่าเราจะฝึกฝนที่ไหนด้วยกัน สถานที่ของเขาที่ฝึกฝนนั้นทั้งแพงและไม่ได้ผลดีอะไรเลย ใครจะอยากไปกัน การกลั่นแกล้งของจูเย่วมันเกินจะทนแล้ว ไม่น่าเชื่อเลยว่าเขาจะเป็นคนกำหนดการแข่งขันนี้ขึ้น โดยไม่แจ้งให้เจ้ารับรู้หรือขอความคิดเห็นจากเจ้าเลย ข้าคงกลายเป็นหนามยอกอกใครบางคนมาสักพักแล้วแน่ๆ ในเมื่อคู่ต่อสู้ของข้าเล่นเกมนี้มา ข้าก็ต้องรับมันไว้อย่างช่วยไม่ได้ ข้าเคยได้ยินมาว่าจูเย่วพูดว่าเขาปลดล็อกจุดชีพจรไปแล้ว สี่สิบเอ็ด จุด แต่บางทีเขาอาจจะซ่อนพลังที่แท้จริงของเขาเอาไว้ คนเจ้าเล่ห์อย่างเขาไม่มีทางเผยไพ่ตายของตัวเองออกมาง่ายๆอย่างแน่นอน ไม่ต้องกังวลไปในเมื่อจูเย่วต้องการแข่งขัน ข้าก็แค่ต้องตอบรับคำท้าทายเท่านั้นเอง แต่ถ้าเกิดว่าถ้าโจหยวนแพ้ล่ะ เราก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกลับไปหาจูเย่ว นี่ข้าอยากจะรู้จริงๆว่าใครเป็นคนสอนเจ้า ไม่น่าเชื่อเลยว่าความเชี่ยวชาญของเจ้าในอักขระต้นกำเนิดจะถึงระดับนี้ได้ตั้งแต่อายุยังน้อยขนาดนี้ ความเจ็บปวดจากจิตวิญญาณของข้ากำลังทวีความรุนแรงขึ้น ราวกับว่ามีบางอย่างกำลังเติบโตภายใน นี่อาจจะเป็นสัญญาณว่าจิตวิญญาณของข้ากำลังจะก้าวเข้าสู่ขั้นกายภาพแล้ว ท่านผู้อาวุโสท่านน่าจะเป็นหนึ่งในสองของผู้อาวุโสแห่งเทือกเขารอบนอกใช่หรือเปล่า ความเชี่ยวชาญในอักขระต้นกำเนิดของท่านยอดเยี่ยมพอๆกับของข้าเลย แม้แต่ตำแหน่งผู้อาวุโสแห่งเทือกเขารอบนอกก็จะดูไม่เหมาะสมกับท่านเลย นี่แม่หนูนี่เจ้ากำลังชมตนเองแบบอ้อมๆอยู่หรือเปล่า นามของข้าคือจงหมิง และข้าก็เป็นหนึ่งในสองผู้อาวุโสแห่งเทือกเขารอบนอกจริงๆ ในเมื่อท่านเป็นผู้อาวุโสแห่งเทือกเขารอบนอก ข้าต้องการถามว่าทำไมพวกท่านสองคนถึงไม่ทำอะไรเลยเกี่ยวกับการที่เฉินหยวนเล็งเป้าหมายมาที่โจหยวนซ้ำแล้วซ้ำเล่า ทำไมเจ้าต้องการร้องเรียนอะไรอย่างนั้นหรือ ในเมื่อเจ้าเอ่ยปากออกมาแล้วข้าก็สามารถยกเลิกการแข่งขันได้ ถ้าเจ้าไม่ต้องการเข้าร่วมล่ะนะ ผู้อาวุโสมันไม่จำเป็นต้องยกเลิกการแข่งขันหรอกข้าเพียงหวังว่ามันจะเป็นการแข่งขันที่ยุติธรรมเท่านั้น หืมนี่เจ้าต้องการแข่งขันกับจูเย่วในเทคนิคร่างมายาจริงๆอย่างนั้นหรือ เช่นเดียวกับที่จูเย่วต้องการกำจัดข้า ข้าเองก็ต้องการกำจัดเขาและเก็บส่วนแบ่งทั้งหมดไว้กับตัวข้าเอง ฮ่าฮ่าฮ่าเจ้าหนูเจ้ายังหนุ่มยังแน่น แต่ความทะเยอทะยานของเจ้าไม่น้อยเลยจริงๆ แม้ว่าข้าจะไม่รู้ว่าเจ้ามีความมั่นใจมาจากไหน แต่เจ้าไม่ต้องกังวล ไม่มีใครกล้าทำเรื่องสกปรกระหว่างการแข่งขันอย่างแน่นอน เพราะข้าจะเป็นผู้ดูแลการแข่งขันด้วยตัวเอง นี่เจ้าแน่ใจแล้วใช่ไหมว่าเจ้าจะมีโอกาสชนะนะ จูเย่วน่าจะเตรียมตัวมาเป็นอย่างดี พี่เหยาเหยาไม่ต้องเป็นห่วง เมื่อถึงเวลาข้าจะมอบของเซอร์ไพรส์อันแสนวิเศษให้กับจูเย่วเอง